สบายดีพี่น้องป้าลุงเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สิเมื่อแล้วละบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงป้าจ่อยปอกเอาเลยพี่น้องเมื่อไงไปของเมตู้
มันคือบอกไปเป่า
ฮ่า
ดูสิฮะ
นักโมเมนต์ง่ายพี่น้องน้ำไม้บงก็ไม่ได้ยอดใหญ่เนาะของเมตู้
ใหญ่เนี่ย
เลือกเอาตัวใหญ่อะ
เอาเลือกเอา
แกงน้ำไม้บงหั่นแม่มันบ่ผิดพะเนี่ย
เออ เก็บถูกเอาสิเนาะ มันจะหมดนักแหงเนาะ
มันก็คือกันแหละ
เอามัน มันยานเนาะ บนักแหง อ่ะสิ สิ
เพราะงั้นนะเบิ่งเรื่องของบริรุษบ่ตกต่ำหลีกข้างหน้า
เปิดไฟกันนี่ต้องไปเบา
ฮะ
ไปเบาก่อน
เฮ้ยพี่น้องเลยนะ สิเมื่อแล้วบัดนี้ โอ้พี่น้องไอ้มืดผ้ามืดโผลมาแล้วเนาะ ว้าวตัว หัวจุดหยงจุดยองพี่น้องเอ้ย งานน้ำไม่ ลายอยู่พี่น้องเอ้ยมันหากก็ได้เอานัก
อะไรก็ได้
เลือกเอา เลือกเอาบ่อึดพี่น้องเอ้ยน้ำไม่เนาะถ้าไผสิมาหาช่วงนี้อึดไปอยากพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเด้อไปเด้อมือเด้อ
ไป สิได้หาเปลี่ยนแล้วอยู่บ่อ่ะ
โอ้ยหาไปทางนี้ได้รับทำเลย
นี่ก็นักหนักเลยพี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้แตกต่างกับนั่น เออเออ นักเสียมแล้วนี่ก็ พอพูดหนึ่ง น้ำไม่ลายพี่น้องเลย ไผมีแห้งมาหามาโลด ผู้เพิ่นหาขายเพิ่นก็ได้ได้จังหาไว้นี่เนาะ
เป็นยาเสียสองมือ ไม่ได้แสนหา
หามันก็บ่ได้อึดได้อย่างเนาะไม่ฮะ ก็หาอยู่ ลายเลยพี่น้องเลยเนาะไม่ ปลาหน่อไม้บงก็มี บ่มีแต่หน่อไม้ไล่
เราเราอยู่เอาได้
เมื่อไหร่สาวคุ้มมาก่อนสิมาอีกบัดนี้ เพราะอะไร มาก็คือเก้าพายกระตาพายกระตามัน
ว่ามันหักได้อีกแล้ว เมื่อมันหัก
เขาหาบุไรเขาเจ็บบ้า บ่คือไม่คานเด้เขาหาเสียมนะ
โอ้ยลูกมาได้เฮาได้ลกไหม เฮาไปลกได้เฮาข้านอีก
ไม่ลกหญ้า
โอ้ยมีคือกันเลยละ ไปไปไปเมื่อ ไหล อย่ามัน
ให้แม่เบาขึ้นว่าเห็ดตุกนึง
เบาอยู่ มันก็บ่เคยเองก็ได้แล้วเนาะ
ตุกแล้วเราหาบชั่วมือเราบ่นัก นักอยู่แต่ก็
หาอยู่
จ่อยจัก จักสิฮอดเฮือนบ่แล้วก็ตาเนี่ย นักก็ดี จะไปตื้อว่าหาเอาตัวมันเป็นหูเด้อเหรอ มันจังบ่นัก
เป็นฟองทั้งหมดนะ หนวดบ่ได้หลาย
อืม
แต่ไม่เลือกเอาแต่ถ้ามันบ่เลือกเอาบ่ชอบไปถึงนั้น ต้องเลือกเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ มาบ่ได้บ่มาฮะ
จ้ะ เออเออเออ
เฮ็ดปวกดอกหนึงก็บ่เห็น
แล้วอาจจะไปหาให้ปวกดิ
เออ มาหาหน่อไม้รถมันไอ้หา
หาไม่รถนะหาคอย บ่สิไปหาคุจิรอได้กัน
บ่
เพื่อนด่า แล้วหอดพูดอร่อยตรงจะว่า หนักเอา หัวมันน่าได้นางนาง
บ่
เชื่อกัน หนักหก ไปวาน มาเอาเสียมไป เสียมอีวาดได้น้อง ขัดขัดแขน
เสียมจิ้มผักเขาได้
สอง อืม แต่เมื่อเอา
บ่ได้ นักหน่อไม้ป่านนี้สิเอานั่นนี่เมื่ออยู่ รถไถมาใกล้ไร่เนาะไกลเมื่อ
อืม
บ้านเขาขายบ่เป็นนะคะทางอื่นน่ะถุงหนึ่งเศร้าพันหน่อไม้อะ
อืม
เศร้าพันสามสิบ
เป็นนะคะ ตัดไปแล้ว
อืม เขาสิอัดอ่ะ
วัวเป็นเขา วัวเป็นออกเป็นเขา
ก็ โอ้ เอ้ย เฮ้ยใช่ ตัวใด ตัวนี้บ่อึ๊บ ใช่แม่เจ้าดึงตัวได้หมด เจ้าฮักเลย
เอาได้เอา ฮักก็ฮักว่าโอ้ยมันตอนอยู่แบบนี้เชื่อ
อืมสะอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย แม่คอยได้
คอยนะเขาสิว่า
ฮักของเราฮัน
มันคอยได้
เอาพอแล้วพอแล้ว
พอได้พอได้ไป
เอาดิเอาแม่
อืม
ดิเอามาอ่อนมัน
โอ้ยวีเลย ติดลงติดตรงฮักเนาะ อืม
ขอปัญหาแล้วบ่ให้เลย
พอปัญหาบ่ให้ได้วีเลย โหคือเก่า
ลายเนาะ
อืม
ไปขุดกกหน่อยมันมาปลูกกัน
อืม
อยู่ในคันของซ่าเฮานะ
ปลูกดูหักบ่ติด ติดแต่งัวกัด งัวกัดนางเลย
เอาเมื่อกินกับตำหุ่งกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
อืม
ลายครับจะอ่อนเลย เลยปุ๊กกไหลกกนั่น อันนี้หน้าแซงของแท้อันนี้นะ ตือเหี้ยวนี่ ไปใส่กระตาเฮา เอาไว้เบิดเลย
เฮ็ดแล้วอ่ะ
ตัวมันแก่กระเทือนก็บอกเอ้ามันกินอะไร แต่หมากกระเสงนี่มันแซ่บได้หมากกระถินหน่อย
อืมแซ่บ ต้มแต่ปลาแดกก็แซ่บ
เจ้าบ่เอาวะใช่ไหม
เอาของเด็กหน่อยเลย
กินกับปน
อืม
ปนกบปน
เด็กหน่อยข้าวกะทิ
แม่ผลกะ
มันจะมีตายจังบ่
เมืองเมืองพี่น้องพี่จอยให้เมือง เมือง อ๋อกกไหลกกนั่น
หลาย
<laughs> บาดมันหาวบาดมันแก่เอาสิมาหาวอีก
อืม จะได้ของมาหาน้องไม่อีกที่หามือแกแล้ว
เนี่ยกกชมพอดีอ่ะ
ที่หามือจะแกแล้ว
ขอน้ำเพิ่นนะให้พี่น้องไอ้โมเมนต์มา
จะได้เอาโลดดิ
ขอแล้ว
ดีแล้วเอาโลด อ้าวตีหัวพระเจ้าพ่อเฮ้ย ตื้มตื้มพ่อเฮ้ย อ้าว นี่ก็เอาแล้วเลย
คือบ่เอาหลายๆรถไง
เห็น โอ้โหนี่เราต้องเสือจะนี่
โอ้ยกินกินมักเชกเนี่ยวันนี้ กินยังแหละ เมื่อตามหวยของใคร อ้าย อึ๊บ ต่อต่อหนักแท้ ไปพี่น้องนะ โอ้ ว้า เต็มกระตาพี่น้องหนักไม่ได้ว่าหนักนะ ไอ้ชิเมืองหอเดือนด้วยบ่พี่น้อง มันกระเสกกระเต็มกระตา มันเทิงมันหรอกว่า ดูเราก็หักโตโต ลายอยู่พี่น้องเลย เราปลูกคันหอมหนองซะแล้วเลย ตำนานได้พี่น้องเลยอยู่นี่ ตำนานมากระเสก ไปจอยมาลำหน้าทงนี้ย่ำใดนี่โว้ย พายเมื่อเป็นกระตา หมักกะทิน เอป้าจ่อยบ้านบ้านป้าจ่อยบนห้องหมักกะเสกพี่น้องเนาะ หมักกะทิน หมักกะทินน้อย มันก็ตำมังหุงแซ่บพี่น้อง ไป ดูฮะ เราบ่หายฮอดป้าจ่อยเปลี่ยนครับ อันนี้ก็นักคือกัน นะวะ แม่เขาเปลี่ยนมาแม่
ได้อยู่
พลักตื่นน้องนี่ฮะ ไปใจไปใจล่มเท่านึงแล้วมื้อนี้ บอลจะบอกให้เฮาไปเอาหน่อไม้ได้ไหมเฮามื่นต่อม <laughs> เขาหน้าเงือกเติบ เออว่ะ มีแนวพิษโบกอยู่บ่ บ่ ไต่ขวยอีกแล้ว
แล้ว
เฮามันยังบ่มักไต่
ใส่ตัวได้แล้วหัวนะ
ขวยเนี่ยพ่อท่านพี่น้องขวยเนี่ยพ่อบ้านป้าจ่อยเฮ็ด เฮ้ยเฮ้ย โอ้หากระเห็นทางข้าเฮ้ยเที่ยง ในครั้งแรกป้าจ่อยว่าสิมาหาหวยนี่พี่น้องมันหกนี่ มันมีหน่อไม้หวยนี่ แม่ป้าจ่อยก็เลยพาไปเอาบอลมันมีเลย
ถ้าออกมาหาผมจะได้ที่ห้องยังที่มาจะนาน
ฮะ
ถ้าออกมาหาไม่ผมยังที่มาอยู่
จะ จำหวยหยานะเธอบ่หา
มันหนูมาอันหกมันได้
หวยหยาเธอบ่อยากหาได้
ไปหัวแล้ว
สามครัวแล้วพี่น้องเลย <laughs> สามครัวแล้วมัน นี่หวยหวยหญ้า หวยป้าจ่อยไปหานะหวยใหญ่หวยบงพี่น้อง หวยใหญ่ ไปพี่น้องกันเนาะ ย่างจะพักนึงก่อน ป้าจ่อยชิทับคลิปก่อนเมื่อยพี่น้อง มาพี่น้องกันเนาะ ย่างมาอะไรจะพักนึงเลย พลัดเตอะพลัดเตือนเลยหอดน้ำป้าจ่อยแล้ว
ว่าจะหาหวยที่ว่า ให้กี่หกให้กี่
หน้าป้าจ่อยอยู่ลุมพุ่น ไม่ลงไปถ่ายจ้าเถื่อ
ใช่พวกทำเอาอุ้ยใช่หรือไม่คะเอา บ่
เฮ็ดหลอกหนึ่งก็บ่เฮ็ด
เฮ็ดเราก็กระเบ บ่ใช่ก็หนักบ่แม่
ฮะ ไรติ ป้ามันผู้ดูยังคืองามแท้ ผู้ ผู้ อยู่ห่วยพี่น้องหน้าป้าจ่อยเนาะ ป้าจ่อยบ่ลงหนองเมื่อย น้องชายป้าจ่อยบ่จบ นักหน่อไม้เลย มือใหม่ก่อน จ่อยสิมารีวิวให้มึง งามหรือบ่งามหน้าบ้านป้าจ่อย นี่ต้องเอาล่อนี่ไปปะมันครัวหาแม่เอ้ย แล้วก็สุกเมื่อ อืม นี่หน้าบ้านป้าจ่อยพี่น้องเอ้ย ข่าวหน้าป้าจ่อยเด้อ หน้าบ้านพี่น้อง ตอนนี้คือวาน ปุ๊ลงชุดปุ๊ ชุดไห้นี่เนาะหน้าป้าจ่อย เครื่องนี้เราลำมาเครื่อง นรกเอาก้าน้ำตาลเลย อันนี้บ่แม่นหน้าป้าจ่อย ปุ๊เทิงปุ๊ มาจมมาตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าให้งัว พอแล้วสิว่าคือเหิงแท้หาไม้หัวหญ้ากับเลยเนาะ พระเจ้าบ่มาลกหญ้ากันหญ้าหลายพี่น้อง หน้าบ้านกันเนาะ บ่อนเอาปลาพอตู้เราเฮ็ดแล้วหลายๆพี่น้องเอ้ยพอตกมานี่ก็ กินปลาได้บัดนี้ มันตกนี่ก็ได้กินปลาเซ้ยแหละ เหนื่อยเลยพี่น้องเอ้ย คือบาสิดิ หนัก ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้ว กบตาลมีตู้ปีนาก็กินหมากได้พี่น้อง ไล่ว่าพอเฮ็ดนะ จุ่มห้าไปยังไม่เห็นสักหรอก อ้างัวกินเครือกบวบไปเลย อีหยังชาคิรอนก็ซอยอยู่นะ
แม่กินตะกี้นะ แม่กินแต่ แต่มือมา
โอ้ยหนัก
นักนักนักเมื่อยเมื่อย
อือ
ก็เลยนะว่ายันไปหกบงพุ่นว่ายาว่ะ
ไปบอกคุณนะ
น้ำไม่ได้หลายเลย
มึงอยากชีวิตหรือไม่
เออเออ
หกมาหก
โอ้ เมื่อยเด้ เบิ่ง
ก็ใช้หนูใหม่ค่ะลายกระลายก็
พักยังไหม
ประตูหลัง หนักอยู่
อู้เมื่อยแห้ง
เหนื่อยแห้งนะเฮ็ดนะ
เฮ็ดประตูอ่ะ
เฮ็ดประตู โอ้ เป็นถ้าตายกินเมาอยู่
เบิ่งแม่เออต้น
โอ้ยเอามาใช้นางสิไปกินได้บ่
สิเบิ่งเฮ็ด
น่ะ เปื่อยไปไหนยังเอามาอยู่น่ะ
นี่นะหลอกแข้งนะ เฮ็ดปวกตาบได้เนี่ย
เนี่ย ไปที่มันสิกินได้เนาะยังเอา
ตัวมันจูมมาบ่เห็นเนาะ
เออเสริมจูมาเห็น แล้วก็ตัวขาวใช่ไปเสียงเฮ็ดบ่
เขาย่าหาแล้ว
เนี่ยอะไรเขาอยู่จังผู้มี
แม่มีถุงยางใหญ่เอาไหมฮะสิแบกอาสิ โอ้
หามาที่นะ
อ่ะอ่ะพี่น้องกันเนาะ หาปิดเอาหมกบวบแล้วกันมีมาอยู่บ่ อืมมีหมากเดียว กำลังสิเริ่มเป็น อืมเดี๋ยวไปจอยสีเด็ดเอานี่เห็นเมื่อใจกันเนาะ ล่นเข้าไปช่าง ขอไก่กู ออกมา เดี๋ยวสีเด็ดเอาก่อนพี่น้องเนาะ บ้าพี่น้อง เด็ดเอาพางมันมาใส่แกงเอาไม่ก่อน ว้าหมดอันลิ้น ก็ โอ้มันอยู่สูงพี่น้อง ยอดมันนี่บ่เอาหรอกยอดมัน ก็นั่งสิเป็นดอก อู้มันดึงดิน โว้ย ล่มเลยเนาะ งัวเอ้ย
เอาพักแย่งไม่บอกให้นกเอามันงามบ่เอาเลย
เอาเล่นนี่นะ
เอานะแม่อันหอยไม่แกงใส่เอาบ่
หัวยัง
โอ้ยไม่แกงมันชูนะ เห็นมันไม่แกง
ใช่ไหมกระเป๋าอีกทีก็ชมนะ
พอมึงมามัดใส่กระเป๋าที่ไม่ใช่ใส่เราอะ
อย่าลอกสิเมื่อยเองดอก
มันใกล้เป็นไงเนาะ
มันเอาแต่ของมันอยู่แล้ว มันเอาของมันอยู่แล้วมันข่อยเอาของข่อย
อืมอ่ะลอง ปิดหมกแตงในตู้กัน เอาคือสิบ่มีแล้วเราปิดมาให้หลานแล้วแหละมื้อเช้า โอ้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  ใส่หมากมันอยู่ใส่ โอ้ หมกแตงน้อย เฮ้ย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 ตุ่ม ปุ๊ตู้ตู้ต้นต้นเนี่ย เอ้ยเอ้ย น้อย อืม มันก็ยังคือเป็น เขางามเพียง เขาให้ก็เพียงก็เพื่อนเนาะ ก็ให้เพียงไปเจอกันจะจบคลิปเพียงคำนี้ก่อนเด้อเนาะ มาแต่หาไม่แล้วพี่น้องเลย ถึงเรื่องเพื่อนก่อนบัดมึงหามาที่นาก่อน หายแล้วไปจัก ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชมเนาะ เมื่อยพี่น้องเสียงจุ่มเผา ก้าวเข้ามาสบายดี